ขี้เหล็กจ้า
ไม่มีนะแม่เนาะ
หนังควายหนังควาย
ว้าว
นี่แต่แผ่นหนาๆด้วยนี่
เอา หาอีกหนึ่งอย่างแม่จัดไป
แล้วหนึ่งอย่างกับข้าวอันนี้สิเฮ็ดลาบต่อนจักหน่อยลาบสุก
แบบโบราณเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
นี่ลาบแบบนี้เราต้องใส่เนื้อสันล้วนๆเลยครับผม หั่นเป็นตอนน้อยๆบางๆเนาะแม่ ตอนนี้หั่นนี่ ตอนใหญ่ๆก็เดี๋ยวเรามาซอยอีกเทื่อนึงครับผม ใส่เครื่องในใส่ผักขี้ริ้วนี่นะแม่มีขนอกขน้าหรือมีหยังเราใส่ไปเลยตับเติบนี่นะ ลาบแบบนี้เหมาะสำหรับทั้งครอบครัวเลยบ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลาย ไปจะกินเผ็ดก็กัดพริกเอา กินได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยทั้ง ผู้ บ่มักพริกหรือว่าคนป่วยก็กินได้ครับผมลาบแบบนี้
ครับผมย่ำอีกนิดเดียวก็พอแล้วแค่นี้แหละครับผม นี่แหละครับผมเครื่องในมื้อนี้ก็สิเหลือแต่ตับกับ
เหลือตับอยู่หน่อยนึงกับผักขี้ริ้วขาว
กับผักขี้ริ้วขาวเอา มีทำนี่ก็ใส่ทำนี่กินทำนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวรับรองว่าแซ่บแน่นอนร้านนายฮ้อยเผือกเนี่ย มีดีมีดีมีดี นี่ครับผมหั่นทำนี่แหละ อ้าวเรียบร้อย เอาลงเลยคุณแม่ นี่แหละครับผมลาบต่อนแบบโบราณบ้านเฮา เอาเนื้อกับตับลงกันครับผมเพราะผักขี้ริ้วมัน เปื่อยมันสุกไวหรือว่าเปื่อยไว เราต้องเอาเนื้อกับตับสุกซะก่อน ลาบแบบนี้กินได้ทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กน้อยทั้งคนป่วยครับผมจัดไปเลยแซ่บๆนัวๆผักขี้ริ้วขาวลงละบาด ไผบ่มัก สุกก็ได้หรือสิมัก แบบสุกๆเลยก็ได้ แล้วแต่คนมักนะครับเด้ออย่าว่ากัน ปรุงเลยคุณแม่บ่ต้องเผ็ดปานใดครับผมมื้อนี้เพราะว่า เพื่อเด็กน้อยพร้อม นี่ เอานี่สามเกลือมื้อนี้ใส่หอมแดงพร้อมเด้ คันลาบสุกต้องใส่หอมแดงถึงจะแซ่บ ไผมักลูกโดดก็หั่นลูกโดดลงไปเลยครับผม มื้อนี้เอาเฮ็ดกินภายในครอบครัวบ่ต้องใส่ลูกโดด นี่สีมันสิออกแบบนี้แหละครับผม เป็นจังไดเนาะ คนปรุงว่าจังไดคุณแม่โอเคแล้วมั้ย
จ้ะ
โอเคจัดไปครับผมคร
สวัสัดีจ้า
บผม เฮ็ดอยู่ร้านมากินอยู่บ้าน
แม่นกินแล้วก็สิได้พักผ่อนเลยมื้ออื่นก็สิได้ตื่นแต่เช้ามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง
ครับผมมากินอยู่บ้านสวนคือเก่า เห็นบ่ล่ะลาบ
ลาบสุก
ต่อนแบบโบราณ
ยายนงก็สิ นำแกงผักขี้เหล็กพร้อมมื้อนี้ได้หนังควายมา
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บมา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 
หนังควายหนังงัว <laughs> มา
บ่ต้องเว้าหลายแล้วมันสิค่ำก่อน สดน้ำก่อน อ่า
หอมแดง
ไข่มันจวงเนาะ
อืม แต่คำแรกแหละค่ะมีแห้งล่ะ
มาเด้อคุณแม่ทั้งหลาย มากินนำกันครับผม
อืมอืม อืม
คุณแม่ที่กำลังเบิ่งอยู่
มากินมาแซ่บนำกันเด้อติ
ขอบคุณคุณแม่ที่มากินข้าวกินน้ำอยู่ร้านเนาะ ว่าทั้งไกลทั้งไกล ที่ เอ่ยนามบ่ได้หรือว่าเอ่ยนามได้ ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณหลาย ทุกท่านล่ะ
อืม นุ่มดีดีเด้หนังต้มหนัง อืม
สำหรับลาบต่อนแบบโบราณเนี่ยเราเฮ็ดเพื่อว่าให้เด็กน้อยได้กินนำบ่ต้องใส่ขม เปรี้ยวนิดๆ บ่ต้องเผ็ดพร้อม
แกงก็แซ่บ อืม หอมแดง เมื่อยส่ำใดได้กินข้าวก็มีแรงคือเก่า <laughs>
แกงขี้เหล็กก็หาเก็บอยู่ข้างบ้านข้างสวนนั่นครับผม พอได้แกงอยู่ คันซื้ออยู่นำตลาดก็ มันบ่ถูกอกถูกใจปานใดเป็นต้มจืดโพด
ต้มใบมันมีแต่ใบแก่เด้อ
คันเราเก็บเองมันก็ได้ใบอ่อน อย่างต้มขมพร้อมลำพี่น้อง บ่ต้องขมหลาย แล้วก็บ่ต้องจืดหลาย เอาแบบบ้านเราอะ
โอ้น้ำตาแตก ผักกาดหิน อืม
ใครอยากมากินอยู่ร้านก็มาได้นะครับผม มากินแบบม่วนซื่นโฮแซวกัน แบบพี่แบบน้อง แบบลูกแบบหลาน แต่ก็อย่าไปคาดหวังว่าสิมีความหรูหราอลังการครับผม
<laughs>
ธรรมดาบ้านๆ
เป็นร้านน้อยๆ <chuckles>
บางคนเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube ก็ กดเบิ่งย้อนหลังก็ได้ครับผมว่า รูปลักษณ์การเฮ็ดอาหอกอาหารเราเฮ็ดแบบใด
โอ้ สองสามคำแรกเร่งขนาด พอได้สี่ห้าคำแล้วอยู่โตแล้ว กินไปเรื่อยๆ <chuckles>
สำหรับว่าอาหารที่มาเฮ็ดกินจั่งซี้เราก็เฮ็ดกินแบบบ้านบ้านครับผม แล้วเพิ่นสิมัก สายโหด สายจุ๊ สาย ขมอำลำ ขมแปรตาย ขมอย่างเด้าก็ไปอ
อยู่ร้านสั่งได้หมดทุกอย่าง
ยู่ร้านครับผม กินแบบจุใจ เราบ่เน้นการค้ามากครับผม เน้นการบริการ เน้นการกันเองง่ายง่าย เงินเอาอยู่ครับผม แต่ว่าหาก กินแบบพี่แบบน้องอะนะ
เงินเอากันความสัมพันธ์เหมือนเดิม <chuckles> คือพี่คือน้อง <chuckles> อืม เพิ่นใส่หอมแดงหลายแกงขี้เหล็กแซ่บแซ่บ
แกงขี้เหล็กต้องใส่หอมแดงนั่นแหล้ว ใส่หอมแดง หอม ใส่ หอมเลย หัวหอมเลย ก็ ผู้เฒ่าแต่สมัยกี้เขาเจ้าฮ้อนต้มฮอดบ่จืดอะ เอาโลด
มันขมนะ <chuckles>
เพิ่นบ่มักนี่จ้ะ
เพิ่นบ่มักจืด
แล้วก็พวกหนัง
ต้มน้ำเดียวหนึ่งเลย
พวกหนังวัวนี่ก็ อันทุบทุบ อันดังไฟทุบเอา โยนลงโลดยังแข็งอยู่เด้อ เพิ่นว่ามันถูกน้ำ เดี๋ยวมันก็อ่อนเพิ่นว่า มันก็อ่อนแหล้ว มันโดนเนาะ
กินริมรั้ว <chuckles>
กินแบบนี้มันสบายใจครับผม คือว่าอิ่มท้องดีดี แบบบ้านเรา
มันได้กินผักพร้อม
มันติดเป็นนิสัย
กินข้าวบ่ได้กินผักมันบ่อยู่ท้อง
การอยู่การกินแบบบ้านบ้าน หันหน้าเข้าบ้านแล้วมีความสุขโลด
มันได้ปลดปล่อยแล้วเดะ <chuckles>
มีแรงยาวยืน พี่น้อง เฮ็ดให้เบิ่งเฮ็ดให้ชมนี่แหละครับผม วิธีการกินแบบบ้านเรา
มีความสุขดีล่ะ <chuckles> มื้อใดบ่ได้เฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งสู่พี่สู่น้องเบิ่งนี่
ลองเฮ็ดเบิ่งครับผม ไผมีคู่ชีวิตหรือว่าบ่มีคู่ชีวิตก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับแล้วก็ถ่ายคลิปเจ้าของลงไป
กังวลหน้ากังวลหลังอยู่มื้อนี้คือบ่ได้เฮ็ดหยังน้อมื้อนี้น้อเด้ อืม
เอาละครับ กินให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะครับผม บรรยากาศการอยู่การกิน
อืม
เดี๋ยวหลังไมค์นวลต่อสองตายาย อาบน้ำอาบท่าแล้วก็มานั่งกินต่อครับผม
แซ่บ
สำหรับคนที่มากินอยู่ร้านก็ วัดบึงบัวเด้อวัดบึงบัวคุ้มเกล้า27ครับผม เบอร์โทรก็อยู่ในเพจครับผมเพจนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเราล่ะครับผม
ค่ะ คันกดนี่มากะพิกัดวัดบึงบัว
สำหรับคนที่ บ่สบายบ่มี กำลังใจ บ่มีกำลังใจในการกินการอยู่การใช้ชีวิต กดเข้ามาเบิ่งนำนายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเรา
จ้ะ
เบิ่งชีวิตของสองตายายต่อสู้ชีวิต
<laughs>
ความทุกข์มีอยู่ทุกหม้อง ความสุขก็มีอยู่ทุกหม้อง เพียงแต่เราจะเลือกเอา
จ้ะ จ้ะ
สำหรับคลิปนี้อยู่ดีมีแรงกันทุกคนครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ